Jujutsu Legacy คลิปนี้ครับ มีไสยเวทใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาอีกแล้ว เดี๋ยวเรามารีวิวเจ้าไสยเวทใหม่กันครับ ก่อนที่ไปดูคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยป่ะเดี๋ยวเราไปดูสกิลทั้งหมดของเจ้าไสยเวทใหม่กันดีกว่าครับ เจ้าไสยเวทใหม่ครับ จะอยู่ใน rate ของ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หายากพอๆกับ Ten Shadow เลยนะครับ มันเป็นไสยเวทของใครวะไอ้เพื่อนโกโจอ่ะผมนึกชื่อไม่ออกใครที่นึกออกก็เมนไว้ใต้คอมเมนต์หน่อยนะ เจ้าไสยเวทใหม่นะครับ จะมีสกิลด้วยกันทั้งหมดอยู่ สี่ สกิลนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันด้วยสกิลแรกครับ ตัว ซี แซด Worm น่าจะเป็นท่าหนอนมาแวว ไม่มีเสียงเอฟเฟกต์แล้วก็ทะลุศัตรูด้วยนะอ๋อขออีกรอบหนึ่งครับ เอ๋ถ้ามันไม่มี damage อะทุกคน ขออีกรอบหนึ่งครับ โอ้ What the freak man สกิลทีเดียวทุกคน สกิลทีเดียว sukuna เลือดหายเกือบหมดหลอดครับ นี่คือแค่สกิลแรกนะ คือบางจังหวะมันก็ใช้สกิลไม่โดนนะ ผมไม่รู้ว่ามันต้องระยะสุดปลายหนอนหรือเปล่า ใช่ มันต้องระยะสุดปลายหนอนครับ มันถึงจะใช้สกิลติด damage ได้นะอู้ดูดิ หายไปครึ่งหลอด อันนี้แค่สกิลแรกเท่านั้นนะ สมกับเป็นสกิลที่หายาก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆ ไม่เหมือนกับ Ten Shadow ที่ damage ไม่โคตรน้อยเลย สกิลต่อมาครับ ตัว X Cyclops โอ้เดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวนะทุกคน มันแรงขนาดนี้เลยเหรอ อุ้ย นี่คือไสยเวทที่แรงที่สุดในเกมนะตอนนี้เลยป่ะ ไอ้เจ้าเพื่อนโกโจ ผมว่าน่าจะใช่นะ เพราะว่ามันสกิลทีเดียวตายหมดเลยครับ อ่ะ มาเริ่มกันที่ตัว X ใหม่อีกรอบนึงครับ ดูดิทุกคน เหมือนจะเสกอะไรออกมานะครับผมอาจจะเป็นเพราะว่าผมใช้ clan ของเรียวเมง sukuna แล้วก็เผ่าของเจ้าอ๋อมันชื่ออะไรนะ ไอ้นั่นแหละ มันเลยบวก damage เยอะนะครับ ประกอบด้วยอัพ stat เยอะด้วยมั้ง แต่มันก็ถือว่าแรงจริงๆอ่ะ เพราะว่าไสยเวทอื่นมันก็ไม่ได้ขนาดเนี้ย เชี่ยโกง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 สกิลต่อมาครับตัว C เอาเหมือนจะเสกใครออกมาสักคนครับ แล้วก็ตัดรัวๆ เฮ้ย นี่มันเก่งกว่า sukuna อีกเหรอ เพราะว่า cooldown มันค่อนข้างที่จะไวมากๆนะ เราสามารถ spam สกิลได้ครับ แล้วสกิลมันทีเดียวตายหมดทุกสกิลเลย เชี่ย มันค่อนข้างที่จะขี้โกงนะทุกคนสำหรับไสยเวทนี้ใครที่กำลังมองหาไสยเวทดีๆ ผมแนะนำให้มองหาไสยเวทนี้ครับ ใครที่เป็นมือใหม่นะ เอาไสยเวทนี้ไปฟาร์มน่าจะฟาร์มได้ง่ายมากยิ่งขึ้นมันโกงจริงๆ และก็สกิลสุดท้ายครับ อุซุมากินารุโตะ น่าจะเป็นการเสกไอ้นี่ออกมาครับ ถ้าในอนิเมะเลย โอ้ ค่อนข้างที่จะร่ายนานนะครับผม ดูดิ มันร่ายนานมาก เพื่อนเสร็จยัง อ้าว โอ้โห โอ้โห ผมเจอแล้ว ผมเจอแล้ว นี่คือไสยเวทที่น่าจะสามารถ เอ เอฟ เค ได้นะ เพราะว่า cooldown มันค่อนข้างไว กดตัว เอ็กซ์ ซี วี ไป เอ เอฟ เค เก็บค่าหัวฟาร์มเงินในโหมด raid ได้ อืม ค่อนข้างที่จะขี้โกงนะสำหรับไสยเวทของ ของใครวะเพื่อนโกโจนึกชื่อไม่ออกจริงๆครับ ก็น่าจะประมาณนี้ละกันนะ เพราะว่ามันมีอัปเดตมาเท่านี้ซึ่งก็ถือว่าโอเคนะสำหรับไสยเวทนี้โกงมากๆนะครับผมคลิปนี้ก็คงประมาณเท่านี้ ถ้ามีข้อผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้ามีอะไรก็สามารถเมนไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ คลิปนี้ก็คงประมาณแค่นี้ เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับ เจอกันครับ บ๊ายบาย